นี่ เจอปิดตาองค์นี้ เจอปิดตาองค์นี้ นี่แหมเพื่อนๆปิดตาพิมพ์ชลูดเนี่ย นะ ที่ไหนเอ่ย นี่ของที่ไหน ก่อนอื่นเลยเรามาทำความเข้าใจก่อนว่าลักษณะของพระผงคลุกรักใช่ไหมเนี่ยพระผงคลุกรักเนี่ย พระสร้างก่อน 2,500 หรือหลัง 2,500 ใช่ไหม ความเก่าประมาณนี้กระบวนการผลิต เนี่ยการจะแยกว่าแท้ไหมนะ่ะเราต้องดูกระบวนการผลิต นี่เป็นพระทำมือแล้วความเก่าแบบนี้ก่อนหรือหลัง 2,500 นะครับจำไว้ให้ขึ้นใจเลยว่าพระที่สร้างก่อนปี 2,500 ไม่มีเก๊ นะครับไม่มีเก๊ เห็นไหม นี่ เนี่ย ปิดตาหลวงปู่ยิ้ม นะครับวัดหนองบัว อันนี้ก็เหมือนกันได้มาแบบไม่แพง นะครับได้มาแบบไม่แพง คือในเรื่องของการศึกษาของเก่าศึกษาพระเครื่องเนี่ย มันอยู่ที่ความรู้นะครับคนที่มีความรู้มากกว่าก็จะมีโอกาสได้ของดีในราคาที่ถูกกว่าและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยถ้าเราดูเป็น นะเราดูเป็นเราเล่นได้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเล่นหาอะไรเก็บสะสมอะไรนะครับ นะ หลวงปู่ยิ้ม ปิดตาแบบนี้ คือถ้ามีคนบอกว่าเก๊มันเก๊เพราะอะไร ใช่ไหม ผมบอกแล้วว่าแท้เพราะกระบวนการผลิตนะครับเป็นการผลิต แบบมือทั้งระบบ นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูว่ากระบวนการผลิตแบบนี้กับกระบวนการผลิตของหลวงปู่ทวด2497แตกต่างกันหรือเหมือนกัน นะคำตอบคือเหมือนกัน นะ แล้วไปดูพระปิดตาอื่นๆ ก็จะมีการผลิตแบบนี้แหละครับถ้าเป็นพระยุคก่อน 2,500 นะครับเมื่อเป็นพระที่ก่อน 2,500 เราก็จะมาไล่ดูความเก่าอีก เห็นไหมว่าอยู่ในยุคไหนยุคไหน นี่ นะครับ ถ้าไม่ถึงหลวงปู่ยิ้ม เป็นใครล่ะ ก็หลวงปู่เหรียญใช่ไหมครับ แต่พิมพ์ทรงเนี้ย เป็นพิมพ์ทรงของหลวงปู่ยิ้มนะครับ เห็นไหมว่า ดูไม่ยากหรอก ดูถ้าเราพิจารณาความเก่าเทียบไป